เดอะทอยเป็นเศร้าถูกทักข้อความมาด่าโยงข่าว ทอยทอยมือแทงแฟนสาวนะครับ จากกรณีเกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญขึ้นสำหรับนายธนพัฒน์ชนะตระกูลพิสาร หรือทอยทอยนักแสดงวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ที่แทงบริเวณหน้าอกกว่า ยี่สิบ แผลของนางสาว ชัชสรันหรือพิมพ์สุวรรณกิจวัย ยี่สิบห้า ปี หลังจากข่าวของนักแสดงหนุ่มออกไปสร้างความสะเทือนใจให้แก่คนไทยเป็นอย่างมาก แต่งานนี้ต้องบอกเลยว่ามีนักร้องที่บังเอิญชื่อทอยเหมือนกันอย่าง เดอะทอย ธันวาบุญสูงเนิน ศิลปินชื่อดังที่ถูกทักข้อความมาด่าเนื่องจากเข้าใจผิด โดยหนุ่มทอยถูกทักข้อความมาด่าว่า จิตใจทำด้วยอะไร ไปแทงเขาทำไม มึงมันไม่ใช่คน ซึ่งเดอะทอยก็ได้เอามาโพสต์ว่า แค่ปั่นจักรยานยังล้มเลย จะไปแทงใครได้ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวและคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมนะครับ